ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าครับ เช้าของวันพุธนะครับ เช้าของวันพุธ วันนี้ตาก็ จะไปดูที่ตาดักกบไว้นะครับ ว่ามันจะถูกหรือเปล่านะครับ เนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกับตาเนาะ ตาใส่กบด้วย ใส่ตุ้มปลาไหลด้วยนะครับ นี่ตาก็ออกมาทุ่งไร่ทุ่งนา ตาก็อยู่ไร่อยู่นา เดี๋ยวกลับกล้องนะครับ ครับ ข้าวก็ล้มนะครับ มันสูงเกินเนาะ มันสูงเกิน มันงาม <laughs> บ้านตาเรียกว่าข้าวมันงามเนาะ มันสูงมันงามนะครับ นี่ครับ ข้าวตา เป็นข้าวกข6นะครับ เป็นข้าวกข6ที่ตาทำปีนี้นะ ก็ รู้สึกว่าผลผลิตก็ดี เพราะฝนดีนะครับ ฝนดี ตาก็อยู่ไร่อยู่นานี่แหละเนาะ อยู่ไร่อยู่นาทำนา ทำไร่ทำนา อยู่กับครอบครัวนี่แหละ วันนี้หมอกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ครับภูเขาผาแอกนะครับ แต่ว่าหมอกอยู่ข้างบนนะหมอกอยู่ที่บ้านแถว บ้านตา มันก็เยอะนะเนาะ ถ้าหากข้าวไม่ล้มเนี่ยโอ้ย มันก็จะได้ข้าวเยอะอยู่นะตาว่านะ แต่นี้มันล้มนะครับ ถ้าฝนลงยิ่งล้มนะครับ ดีปีนี้ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ เดี๋ยวไปลุ้นนะครับ ไปลุ้นว่า มันจะถูกหรือเปล่าเนาะ หากินไปวันๆนะครับ หากินไปวันๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะครับ ไม่ต้องซื้อกับข้าว โอ้โห โอ้โห ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ถูกแล้วครับ ถูกนะ ถูกนะ ได้กี่ตัว ได้กบนะครับ หนึ่งตัวครับ ใส่กบครับ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวดูตุ้มปลาไหลก่อนนะครับ ตุ้มปลาไหล มันจะถูกหรือเปล่าครับ โอ้โห ทำไมมันล้มวะ ไม่ถูกแต่มันล้ม ตุ้มปลาไหลไม่ถูกครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอา มันล้มครับ ไปดูที่ใหม่นะครับ ตัวนี้ถูกไหม ตรงนี้ไม่ถูกครับ ไม่ถูกครับ ตรงนี้ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก เดี๋ยวตาไปดูอีก ตรงนี้ก็ไม่ถูก แต่อาหารมันหมดเลยครับ มันถูกอาหารหมดเลย ยังเหลืออีกอันนะครับ ยังเหลืออีก ไปดูอันสุดท้ายครับ ไปดูอันสุดท้ายว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ ว่ามันจะถูกหรือเปล่า ไปดูอันสุดท้าย ว่าจะถูกหรือเปล่า นะครับ เข้าป่าไปนะครับเข้าป่าไปนะครับ นี่ก็ฝนตกลินไปปลอยนะครับ ฝนตกลินไปปลอย โอ้โหคงไม่ถูก คงไม่ถูกนะครับ อันสุดท้าย อะไรครับ โอ้โหงู โอ้ยงู ถูกงู ไม่เอาแล้ว ต้องปล่อยมันไปครับ ทำไงครับ ทำไงครับต้องปล่อยให้มันออกครับ ต้องเอาไม้เข้าไปงัด เดี๋ยวมันกัดเราครับ งูงู ออกมาออกไปออกไป ออกไป ออกไป เดี๋ยวเอามันออกก่อนนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ